สวัสดีครับผม LK Auto นะผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งชุดแต่งรอบคันนะฮะสำหรับตัว Fortuner 2.4V นะครับผมตัวนี้ติดตั้งด้วยชุดวาซูม่านะครับ VIP นะฮะ4ชิ้นนะครับหน้าหลังเลยนะครับผมมาในสีขาวมุกนะฮะตัดด้วยด้านหน้าสีดำด้านนะฮะและก็ตัวสีบลอนด์นะครับผม เพิ่มความสปอร์ตนะฮะและก็ลบความมนของหน้าได้อย่างสวยงามนะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าและก็ตัวคิ้วไฟหน้า part แท้ดำเงานะฮะและก็มีโลโก้ฝากระโปรงนะฮะเป็น part อะไหล่แท้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสีดำเงาเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างสวยงามนะครับผม หาตัวกระจังหน้านะฮะเป็นสีเมทัลลิกนะครับผมแล้วก็จะมีตัวโลโก้ TRD สีแดงนะฮะตกแต่งอยู่ด้าน ซ้ายมือนะครับผม ส่วนด้านข้างนะฮะก็จะมีตัว บันไดข้างนะครับผมตัวนี้ครอบบันไดข้างเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถทั้งซ้ายและก็ขวาเลยทีเดียวนะฮะส่วนด้านหลังเองก็จะมีมาเป็นแบบ ท่อคู่สไตล์สปอร์ตนะฮะเป็นท่อคู่ทรงใบไม้นะครับผมแล้วก็ตัดด้วยสีริบบอนเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะฮะ เพิ่มเติม กันรอยท้ายนะฮะแบบเต็มนะครับผมแล้วก็คิ้วท้าย Legender นะครับผมสีดำเงาทั้งอันนะฮะแล้วก็จะมีครอบไฟท้ายนะฮะ สีดำเงานะฮะ LKD Style นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับผม ท่านใดสนใจที่จะติดตั้งชุดแต่งรอบคันแล้วก็ชุดแปลงนี้ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ LK Auto ได้เลยนะครับผม แต่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับมีสินค้าใหม่ๆนะฮะมีของแต่งใหม่ๆก็อัปเดตกันทุกวันนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ